สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนจอนะครับพอดีจอของลูกชายนะครับ มันแตกนะครับ โทรศัพท์ลูกชาย แตกขนาดนี้เลย แต่จอยังสว่างอยู่นะครับ แต่มันทัชไม่ได้แล้ว ตัวทัชน่าจะมีปัญหา เดี๋ยววันนี้จะพามาเปลี่ยนจอง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ สามารถเปลี่ยนจอได้ที่บ้านด้วยตัวเอง ถ้าดูคลิปนี้จบนะครับ ตัวนี้ต้นทุนก็จอที่ผมสั่งมาเนี่ยในราคา 300 กว่าบาท เพิ่งมาถึงแกะห่อเลย ตัวนี้เป็น SamsungA03 นะครับ อะไรถูกครับทุกวันนี้ถ้าเราไปทำที่ร้านก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมพาทำครับอันดับแรกก็ใช้ไดร์เป่าผมนี่แหละครับ ไดร์ร้อน ลมร้อน เป่านะครับ ก็เป่าให้ทั่วขอบจอนะครับ เวลาเราสั่งพวกนี้มาก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ก็แถมมาให้เราหมดเลย เราสามารถทำเองได้เลย มีตัวดูดให้ด้วย เปลี่ยนจอก็อย่าลืมสั่งตัวกาวด้วยนะครับ ก็จะมีให้กด เวลาเราสั่งก็จะมีให้บวกว่าจะเอากาวไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะไว้ทาจอนะครับ ตอนเราติดนะครับมาแงะเลยครับ แงะไปพร้อมกันเลย ก็ค่อยๆแงะนะครับ ครับแล้วก็แกะออกเรียบร้อยครับง่ายๆเลยครับกาวมาโดนความร้อนมันก็จะคลายตัวก่อนที่เราจะถอดนะครับ ไอ้สายแพรนี้มันจะลอดรูไปข้างล่างนะครับ เราต้องถอดเคสตรงด้านหลังด้วย นะครับแกะฝาหลังออกแล้วนะครับ อย่าลืมถอดถาดตัวถาดซิมก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถาดหักเลยนะครับเมื่อกี้ผมลืมเราต้องดึงถาดซิมตัวถาดซิมออกก่อนขั้นตอนต่อไปนะครับถอดแพรจอออกนะครับแล้วก็ใช้ไขควงที่เขาให้มานี่นะครับขันระวังหน่อยนะครับน็อตมันเยอะนะครับเก็บน็อตให้ดีๆนะครับ แล้วก็ใช้ อุปกรณ์ที่เขาแถมมานะครับไอตัวงัดนะครับก็สอดเข้าไปข้างล่าง ก็หลุดออกง่ายๆเลยนะครับ ต้องถอดด้านล่างด้วยนะครับหลักๆก็ ถอด ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ตัวฝาตัวนี้มันทับอยู่นะครับเลยดึงออกไม่ได้เมื่อกี้แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ คลิปด้านล่าง ออกแล้วครับ ครับใส่จอใหม่ครับผม ก็สอดเข้าไปเลยนะครับ ก็ใส่กิ๊บด้วยไม้ตัวนี้นะครับ พอกดลงก็จะดังแป๊ก นะครับเดี๋ยวลองเปิดจอดูก่อนนะครับ เทสจอก่อนนะครับ เปิดติดละทัด โอเค หลังจากนั้นเราก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ พอเทสกล้องอะไรเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝากลับคืนนะครับ เอาครับทุกอย่างเรียบร้อยครับนี้ก็จะมาทำความสะอาดกาวเดิมนะครับก็ใช้ไม้ตัวนี้แหละครับ แค่ ลอกกาวเดิมออกนะครับ นะครับหลังที่จากเราติดกาวแล้วก็รัดหนังยางเสร็จนะครับ ก็ทิ้งไว้5 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณ แล้วก็มาแกะดู เทสดูนะครับว่าจอเราใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ลองทัดดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า แกะหนังยางออกเลยครับ ก็ลองทัชดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า ถ้ามีปัญหาก็จะได้ส่งเคลมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ สวัสดีครับ